เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองซ้ำไม่ที่มาสามสี่วันก่อนครับ ดูว่า แต่น้ำมันขึ้นแล้วครับเขาไม่เขาไม่ต้องวิทน้ำเข้าแล้ว ดูว่ามันจะพอมีตัว อยู่อีกไหมครับ อือฮึ เหมือนมีตัวอยู่ในชายครับ ตัวน่าจะพอมีนะครับ แต่อยู่ที่ว่าพอน้ำขึ้นแล้ว มันจะกัดหรือเปล่า เพราะเท่าที่สังเกตที่ขับผ่านมาที่ตีมา เหมือนน้ำมันขึ้นมันไม่ค่อยกัดนะครับ โหโอ้โห อือกัด อือ กัดจนได้ครับ ได้แล้วครับ กลับมาซ้ำที่เดิม โดนจนได้ครับ ขอ <coughs> เอาจอออกก่อน มองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับนะนะ โอ้ยเข้า เข้าแง่งเดียวหน่อยเดียวครับเกือบหลุดเลย กัดเป็น ยักษ์ยางแก้คันนะครับสีเทา คันในคันยักษ์ทองลอกทศกัณฐ์สาย พี อี จินดามณีครับ เป็นคลองที่เขาลอกมาตั้งนานแล้วครับ ก็ลองมาตีซ้ำดูจาก สามสี่ วันที่แล้ว ยังไงก็ฝากผลงานของ เหยื่อค่ายแก้คันอุปกรณ์ค่ายแก้คันด้วยนะครับ สุดยอดมากครับขอบคุณครับ